สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็พามาเที่ยวที่ วัดเขาอีซ่าน เทพประทานพร เจ้าแม่กวนอิม ดอนทรายปากท่อราชบุรี ก็ที่ข้างหน้าก็คือ เจ้าแม่กวนอิม ปางยืน องค์ใหญ่นะครับ ด้านหลังก็เป็นภูเขาสูงเลยครับ สูงมากครับเป็น เขาหินปูน สำหรับที่นี่นะครับ ในการที่จะมาเที่ยวก็ มาไม่ยากนะครับ แต่ต้องเป็นรถส่วนตัวนะครับ เพราะว่าที่นี่จะไม่มีรถสาธารณะวิ่งผ่านนะครับที่เห็นข้างหน้าก็เป็นเส้นทาง นะครับ เส้นทางอยู่ใกล้กับถนนนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณภายในวัดเขาอีซ่านนะครับ ก็จะมี รูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์นะครับ ประดิษฐานณที่นี่เยอะนะครับ วันนี้ที่ผมมาถ่ายทำก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศร้อนเปรี้ยงนะครับ นี่ครับผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็จะมีคนมาทำบุญมากราบ พระนะครับ นี่คือประตูทางเข้านะครับ คือการมาเนี่ยมาไม่ยากนะครับ เราก็ ตั้ง จี พี เอส นะครับ แล้วก็ พิมพ์ไปเลยวัดเขาอีซ่าน เทพประทาน เจ้าแม่กวนอิม ปากท่อ แค่นี้ก็จะวิ่งมาถึงเลยนะครับ วันนี้ผมคงจะถ่ายทำได้ไม่มากนะครับ เพราะว่าบรรยากาศร้อนมาก วันนี้พาครอบครัวมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นศิลปะด้านจีนนะครับ มีพระสังฆจาย แล้วก็นี่จะเป็นน่าจะเป็นด้านพราหมณ์นะครับ ครับพระพรหมนะครับข้างหน้า แล้วตรงนี้ก็เป็นด้านพระพุทธศาสนานะครับ เหมือนกับว่า หลายศาสนามาอยู่รวมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็จะมีรูปปั้นเยอะนะครับ นี่คือการซูมนะครับ ให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ แต่จุดที่ว่า สังเกตเห็นชัดมากนะครับ ของที่นี่ก็คือ นี่แหละครับ เจ้าแม่กวนอิม ปาง ประทานพร องค์นี้นะครับ คือ เวลาขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากนะครับ จากไกลๆเลยนะครับ ก็วิวสวยด้วยนะครับ เพราะว่าข้างหลังนั้นเป็นภูเขาสูงนะครับ สูงชันนะครับ ก็คือว่าสูงเป็นแนวตั้งเลย นี่ครับ แล้วบนเขาก็จะมี ศาลาด้วยครับเนี่ยเป็นศาลา มีพระองค์สีทองยืน แต่ก็ยังไม่เคยขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะมีคนเนี่ยเอาธงขึ้นไปปักนะครับ สูงลิ่วเลยครับ แถวยอดเขานะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอีกจุดหนึ่ง นี่ครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ ตรงนี้นะครับ จะมี พระพุทธรูปองค์สีขาวนะครับอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ต้องเดินหน่อยครับเพราะว่าอยู่คนละจุดนะครับ นั่นครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอซูมเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าไกล นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่ามีคนมาสักการะบูชา ส่วน สำหรับนี่นะครับทางเข้าเนี่ยจะประดับธงตลอดเลยนะครับ เส้นทางอยู่ติดกับถนน ที่เราเห็นนะครับ นี่ครับคือ ประตูทางเข้าวัดเขาอีซ่าน เทพประธาน ครับ ใครที่ว่า ผ่านมาแถวนี้นะครับก็เดินทางมากราบไหว้ได้นะครับ คือได้มาเที่ยวด้วยได้ทำบุญด้วยแล้วก็ ที่นี่ วิวสวยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรายการของผมนะครับ
ครับก็ขอ สุดสวัสดีกับโยมผู้ใจบุญใจกุศลนะครับ
ผมก็ต้อง ขอ สวัสดีนะครับ
ที่ทยอยมาแล้ว โยมโยจะ